โอเค พบกับ Justice Man แล้วสินะ อ่า ให้ลงสินะ แหม มาถึงก็อยู่ภายใต้ขวากน้ำกันเลยทีเดียว อีกแล้ว เอ๊ะ ไม่มันคุ้นคุ้น คุ้นคุ้นๆ ด่านไวรัสแมนนี่เอง เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งครับคัน โอเค มันฉากด่านไวรัสแมนนี่หว่า แหม มุกเดิมด้วยนะฮะ นี่เลย มุกเหมือนกับด่านเดิมเป๊ะเลย เดี๋ยวเดี๋ยวรีบไป โอเค ฮึบ ชึบ โอเค มุกเหมือนเดิมเป๊ะเลย นะ โอเค น่าจะเจอกับด่านใหม่ อันนี้น่าจะเป็นของ ฟิวส์แมน มุกเดิม ยิงให้ตายแล้วก็รีบไป โอเค อันนี้ก็รีบยิงเจ้าลิงจอเหมือนเดิม แล้วก็รีบไป ชึบ โอเค ถึงตรงนี้มันมีหนามเราก็ต้องลงก่อน ใช่ไหม ลงแล้วก็รีบสไลด์ไปเลย ไปรอทีอีกทีฟากหนึ่ง โอเค แล้วก็กระโดดไป แล้วเราก็ต้องลงตรงนี้สินะ แหม่ อันนี้ด่านมือของคลิปแมน ห้ามถูกมือนะฮะ ถูกมือเปรียบเสมือนถูกน้ำเลยทีเดียว โอเค โอเค แล้วก็ไปยังสู่ด่านของ อันนี้ด่านของ Pulse Man นะฮะ ถ้าจะไม่ผิด โอเค รีบไป โอเค อันนี้ก็เหมือนกัน รีบไป รีบไป ระวังน้ำไปเลย โอเค ตรงนี้มีอะไร เดี๋ยว ขออนุญาตใช้ร่างแยก โอเค ไม่มีอะไรแล้วก็ โอเค ด่านนี้ด่านของอะไรเอ่ย หรือว่า หรือว่า checkpoint วะ น่าจะ checkpoint อ่า อันนี้ด่านของโฟตอนแมนนะฮะ โอเค แล้วก็ยิง ปึ๊บนะฮะ เรียกว่าเป็นการรวมด่านหินหินของทั้งแปดบอสนะฮะไว้ด้วยกัน อันนี้ก็ยิงแล้วก็ไปโอเค กระโดดยิง ปึ๊บโอเคไป การไกลอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นด่านของ เดี๋ยวนะ อืม เฮ้ยอันนี้โฟตอนแมนอ่ะแล้วด่านเมื่อกี้ด่านของอะไรวะ ด่านเนี้ยของโฟตอนแมนแต่ด่านเมื่อกี้ของอะไร เซอร์กิตแมนหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด โอ้ยไอพวกนี้ก็กวน กวนใจดีจังเลย เงยขึ้นหน้าขึ้นมาเร็วโอเค เฮ้ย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 อย่าอย่าอย่าตกน้ำพอ อุ้ย ซ่อนน้ำได้เฉย <laughs> กวนวะ อ่ะตื่นขึ้นมาเร็ว โอเค อันนี้ด่านของ Pulse Man แน่นอนเอาไม่ใช่อีเล็กเอ้ยด่านของ Shock Man ช็อตไฟฟ้าอย่างนี้ ด่านของ Shock Man นะฮะแต่ว่า ดูท่าทางเลือดของเราใกล้จะหมดแล้ว อ้อไม่ต้องใช้ทาง E ก็ได้ลืมไป เอ็ดดี้จ๋า อ้าวแม่งแจกทาง E กูอีก ห่วยคือแจกเยอะแท้ละ อ้าว เอ็ดดี้เพิ่มไม่ได้แล้วก็ ทาง E ก็ได้วะ มึงให้มาซะเยอะขนาดนี้ โอเค ปึ๊บโอเคไม่ทันไม่เป็นไร ด่านของช็อคแมนนะฮะ ช็อตแล้วโอเค รีบไปครับ รีบไปโอเค เพน มา ดูด่านต่อไปนี้เป็นด่านของอะไร ด่านของชาเลตแมน ด่านที่มันมีบล็อกล่องหนนะฮะ อ่า กูรู้บล็อกล่องหน กูเล่นจนกูจำได้แล้ว เดี๋ยวมันจะเงยไหมวะระยะแค่นี้ไม่เงย ด้านใน ฟักแมวเอ๋ย กลับไป checkpoint สินะ โอ้ตรงนี้เป็น checkpoint พอดี save ไว้ก่อนเลย มา เข้าสู่ด่านของชาลิตแมนนะฮะ เงยหน้าขึ้นมาโอเค เงยหน้าอืม อ่า ตรงนี้รอมันมาแล้วก็ไป เฮ้ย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  แล้วก็โดดขึ้นไปโอเค โอเคแล้วก็สไลด์ไป ปึ๊บโอเค ลงมา บอกแล้วครับว่าแม่งมุกเดิมทุกด่านครับนะ อุ้ย มีไฟฟ้าช็อตด้วยเหรอ อ้าว ข้างล่างเหวหรอกเหรอ ไม่มึงทำกวนทีนอย่างวะ เออ เอาใหม่เอาใหม่ ทำออกมาได้กวนส้นดีนะฮะ โอเค ไปเลย รอให้มันเงยขึ้นหน้า เงยเร็วโอเค นั่นละ โอเคสไลด์ไป จึ๊บโอเค save ไว้ ต้องกระโดดสินะ อืมมาแล้วครับโซนคลาสสิกครับ บอสแปดด่านนั่นเอง โอเคเดี๋ยวดูข้อมูลก่อน นะฮะ หลังจากที่ตะลุยด่านทั้งแปดนะฮะที่เป็นเอกลักษณ์นะฮะ เราก็จะมาลุยด่านของ บอสกันบ้าง เริ่มจาก นี่เลยกัน โฟตอนแมนนะฮะ โฟตอนแมนแพ้ฟิลแมนนะฮะเพราะฉะนั้นใช้แฟนทอมฟิลครับ บึม ไปไหนไปไหน รู้สึกว่าจะถึกขึ้นนะเนี่ย อืม ถึกขึ้นแล้วไงถึกขึ้นแล้วไง โอเค ทำไมมันต้องมันมันต้องมีคำว่า ready ด้วยวะ โอเค บอสตัวต่อไป ชาเลต เออ ชาเลตแพ้อะไรวะ เดี๋ยววิเคราะห์ก่อน แพ้ท่าของคลิปแมนหรือเปล่า อืม โอเค ชาเลตแพ้ท่าของคลิปแมนนะฮะ เดี๋ยวครับ ขอดีขออนุญาตบันทึกข้อมูลแป๊บหนึ่งนะฮะ ขออภัย โอเค เรียบร้อยก็ใช้ต่อที่ อ่า กระทืบอย่างเดียวครับ ไปไหน เออ โอเค บอสตัวต่อไป ช็อคแมน ช็อคแมนแพ้อะไร แพ้ Circuit นะฮะ ช็อคแมนแพ้ Circuit Circuit Breaker โอเค อืม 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 โอเค Circuit หมดพอดี อ่ะ บอสตัวต่อไป ฟิลไอพาวส์แมนแพ้ไวรัส แพ้ไวรัสใช่ไหม โอเค นั่นแหละ แป๊บเดียวก็จอดละ มา ต่อมา ตัวนี้นะฮะ ไวรัสแมนแพ้ชาเลตสินะ ชาเลตโครน โอเค มาแล้ว มาเจอกัน อ้าว อ๋อ แม่งเป็นเกาะอยู่ไอ้หามึง เดี๋ยว จู้ จู้ อะไรของมึงวะ เฮ้ย เดี๋ยว มันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่แล้วนะ อืม ขอทาง E หน่อยเถอะ ไม่ไหวแล้ว เออ ต้องใส่หัวอย่างนี้ เอาไอเชี่ย Last chance ปึ้ม อย่างนั้นแหละ โอเค ไวรัสปราบยากนะฮะ โอเค ต่อมา ฟิเอฟิวส์แมน ฟิวส์แมนไม่รู้ว่าแพ้อะไร ลองเอาช็อค ช็อกโกแลตก่อน โอเค อืม อ๋อ แพ้ช็อคนี่เอง โอเค ขอบันทึกข้อมูลก่อน ฟิวส์แพ้ช็อคนะฮะ ใช้ต่อได้ เออ เอามาให้พร้อมเลยนะ บอสตัวต่อมา ตัวทางนี้ คลิปนี่เอง คลิปแพ้อะไร น่าจะแพ้โฟตอนแน่นอน โฟตอนเฟร นี่ นี่เท่าแก่เอ้ย เออ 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 ตายซะเท่าแก่เอ้ย <laughs> โอเค ตัวสุดท้ายก็ต้องเป็น เซอร์กิตแมน แน่นอน นะฮะ ซึ่งเซอร์กิตแมนก็น่าจะแพ้ แพ้ท่าของ Pulse Man แน่นอน เพราะฉะนั้นปรับท่า Pulse Man ไว้รอเลย โอเค มา ไอเซอร์กิตเอ้ย อะไร โดดไปไหน ฮะ โดดไปไหน อุ้ย เจ็บจังเลย โอเค ตอนนี้ก็ปราบบอสครบแปดตัวแล้วนะครับ มา ได้เวลาไปเจอกับเจ้า Justice Man จอมทรยศแล้ว โอเค นี่แหละ สิ่งที่ข้าอยากได้ โอเค ไป น่ะ เอาละครับ เจอกับ Justice Man แล้ว โอ้ ในที่สุดนายก็ทำลาย ทำลายพี่น้องของฉันหมดเลยอ่ะ ฮะ ตอนเนี้ย ฉันมีแต่ ประกายแห่งอิสรภาพนะ เออ มึงก็เพ้อไป ฉันจะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง เมกาแมน นายรู้ไหม แล้วเมกาแมนบอก เฮ้ย อย่าดีกว่านะ กลับมาบ้านเราเหอะ จัสติสแมน นะ ด็อกเตอร์ไลท์ ช่วยนายได้นะ จะซ่อมฉันนั่นเหรอ ฮะ ฉันสู้เพื่ออิสรภาพและความยุติธรรม เมกาแมน แล้วนายจะสู้ไปเพื่ออะไรอ่ะ อ้าว ถามกูเหรอ ก็สู้เพื่อเองกลับมาไง บังอาจทรยศเพื่อนกูเหรอ ฮะ มึงขยับมาใกล้อย่างงี้ ยังไง ยังไง อืม โอ้โห มียิงด้วย มียิงตอบโต้ด้วย ผมว่า มันไม่น่าจะกระจอกขนาดนี้แน่นอน ระดับ Justice Man แล้ว อืม นั่นไง ทำไมมันทำหน้าอย่างนั้น ฮะ เออ นั่นไง โอ้โห Justice Man ลั่นอะไรเนี่ย อือหือ พลังของเจ้าช่างน่าสนใจยิ่งนัก ถังอีจ๋า มา ชักสนุกซะแล้วสิ อืม โอเค มาเลย แหมมีย้ายที่ด้วยนะ โอ้โห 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 อือหือ เฮ้ย แน่จริงอย่าบินดิเฮ้ย อุ้ย อุ้ย มึงเล่นอย่างนี้เลยเหรอ มึงเล่นอย่างนี้เลยเหรอ Justice Man อย่าบอกนะว่าจบแล้ว โอ้ มันไม่มีความยุติธรรมในโลกนี้ใบนี้เลย แง่ละครับ โลกนี้ถ้ามีความยุติธรรมมันคงไม่มีศาลหรอกครับ นะ เออ ไปซะ เออ และล็อกแมนก็นอน นอนหลับอย่างสบายปุ๋ยเลย โอเคครับก็ น่าจะจบเกมนี้ไปแล้วนะครับ และแล้วเมกาแมนก็ ฉันกำลังอ้อนวอนขอร้องเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้ใช้มือสองข้างคุณจับอะไร <laughs> โอ้ย กำลังคุกเข่าอยู่ฮะ แล้ว แล้วไงต่อ อือหือ เพลงอันคุ้นเคยนะฮะ เมกาแมนสองนะฮะ โอเค อันนี้ก็เป็นฉากที่สู้กับ ชาเลตแมนนะฮะ ย้อนย้อนอดีตนะฮะ อันนี้ก็ อะไรวะ ช็อตช็อคแมนเปล่าวะ อันนี้พาวส์แมนนะฮะ เอออันนี้ช็อคแมนอ่ะแล้วตัวที่สองเมื่อกี้ตัวอะไรวะ จำไม่ได้ เซอร์กิตแมนเปล่าวะ เออ อันนี้ฟิวส์แมนนะฮะ โอเค อันนี้โฟตอนแมนนะครับ อันนี้ไวรัสแมนนะฮะ ปราบยากจริงๆ และอันนี้ก็คลิปแมนนะครับ โอเค และแฟน เอ้ย Justice Man นะฮะ ซึ่ง ดันไปทรยศซะงั้น ไม่น่าเลย โอเค คิดว่าคงจบได้ดีแล้ว และแล้วก็กลับมาถึง น่าจะเป็นห้องของด็อกเตอร์ไลท์นะ นี่ครับด็อกเตอร์ไลท์เดินมาจากข้างหลัง อืม โรได้รับข่าวร้ายอะนะ เออ ฉัน อะไรอะ Finally was able to get her to sleep ก็ สุดท้ายฉันก็พยายามทำให้โลหลับได้สักทีนะ โอเคก็ เหมือนกับด็อกเตอร์ไลท์น่าจะหนีแอบหนีออกมานะฮะ กว่าจะกล่อมให้โลหลับได้อะไรประมาณนั้น เออ เออ แล้วนายเราเป็นยังไงอ่ะ อืม ทำไมฉันต้องทำลายพวกนั้นด้วยอ่ะพ่อ โอ้โห เรียกพ่อเลยทีเดียว <laughs> ด็อกเตอร์ไลท์เป็นพ่อ Rockman ไปแล้วนะฮะ Justice Man กับทีมของพวกเขาอ่ะ ไม่ได้ทำร้ายใครเลยนะ อืม ไม่ได้ทำร้ายใคร แต่มึงทำด่านซะกูตายไปหลายสิบตัวละนะ มึงยังมาบอกอีกแล้วไม่ทำร้ายใคร เออ เขาตัดสินใจ อะไรอะ Design a voice เหมือนกับพยายามส่งเสียงมั้ง แต่ฉันก็ พยายามที่จะปิดมันไว้ ตลอดกาล อาจจะแปลไม่ได้ศัพท์นะฮะ อย่างที่บอกไป อ่า โอเค ก็คือเหมือนกับฉันได้ ปิด ปิดฉากพวกเขาแล้วอะไรเงี้ยเนาะ ก็เราปราบไปสมุดทุกตัวแล้ว อ่า ด็อกเตอร์ไลท์ก็เลยบอกว่า อืม inevitable คืออะไรวะ มันเป็นไปแล้วเหรอ อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดอย่างเงี้ยเหรอ อืม โลกเนี้ย มันยังไม่พร้อมที่จะเป็นอิสระ มอบอิสระให้กับโรบอทหรอกนะ ผู้นำของโลกอ่ะ ยังต้องการนายเพื่อที่จะทำลายพวกเขา ยังทำ ทำลายเลยเหรอ แต่โชคร้ายนะ พวกเขาดัน อะไรอะ regard them only defective ก็เหมือนกับเป็นกลายเป็นตัวร้ายซะเองอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม นี่เป็นการต่อสู้เพื่อความสงบสุขชั่วนิรันดร์จริงหรือ อืม ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าฉันไม่เคยรู้สึกสงบอีกครั้งหนึ่งเลยอ่ะ สู้เท่าไหร่ก็ไม่ก็ไม่เงียบสงบสักทีอะไรงั้นนะ อืม ก็เอาเป็นว่าเมกาแมนรู้สึกหดหู่นะ สู้มาหลายภาคไม่รู้จักจบจากสิ้นสักที ก็ตราบใดที่ยังมีคนสร้างเกมอยู่ก็ไม่มีวันจบหรอกครับ นะ ถือว่าเป็นเกมอมตะนิรันดร์กาลนะ และก็ขวัญใจเกมเมอร์หลายคนแน่นอนครับสำหรับสำหรับ Rockman นะฮะ รวมทั้งเมกาแมนอะไรก็ว่าไป ก็จบไปด้วยเครดิตนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมตั้งแต่ต้นคลิปมาจนจบเลยนะฮะ ก็มีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะที่นี้ด้วยครับ แล้วก็เรื่องแปลผมอาจจะแปลไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะฮะ ก็เอาเป็นว่าเล่นเพื่อความสนุกนะฮะ แล้วก็พอรับพอเสพเนื้อเรื่องได้บ้างสักนิดนึงก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค ก็บางทีก็อาจจะแบบ ไม่เชิงว่าแอบโกงนะ โกงเห็นๆเลยแหละนะ ตั้งแต่ Infinity ละ ก็ถ้าไม่ Infinity แล้วเมื่อไหร่จะเล่นจบอะครับ ใช่ไหม และที่สำคัญก็คือเรื่องของถัง E เนาะ บางทีแบบ เออ ที่สำคัญก็คือ ภายหลังเริ่มมาใช้การ save นะฮะ save โหลดเพื่อที่จะให้ ไม่เปลืองเวลา ก็คือผมเล่นไปตั้งนานแล้วล่ะ แต่ผมเพิ่งนึกได้ตอนช่วงหลังๆนะฮะว่า เออ ลืมไปว่าเกมนี้มันก็ save ระหว่างด่านได้นี่หว่า นะ บางทีบางด่านที่มันผ่านยากจริงๆก็ save ไว้หน่อยเหอะนะ ตังจะเห็นปัญหาที่ประสบตั้งแต่ตอนปราบบอสแปดตัวแรกนะฮะว่า อืม มันบางบางด่านนี้ผ่านยากจริงๆ แล้ว บางทีแบบผ่านมาได้แล้วมาตายตรงปลายทางใกล้ถึงบอสอย่างเงี้ย ต้องมาเริ่มใหม่ครึ่งทางว่าโอ้ เชื่อว่าคนเล่นเจอแบบเหตุการณ์แบบนี้แทบจะขว้างจอยทิ้งไปหลายคนแล้วครับ อ่ะ ก็พูดคุยกันระหว่างเครดิตเลื่อนเนาะ ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าหลังจากเครดิตนี้มันจะมีอะไรหรือเปล่า นะครับ อืม สำหรับเรื่องของเพลงประกอบก็ ก็โอเคเนาะก็เพราะระดับหนึ่ง นะครับ เพียงแต่ว่าดันเอาเพลง เพลงจาก บางเพลงนะครับ ก็เป็นเพลงที่มาจาก ภาคเก่าๆอย่างเงี้ยภาค original มาใส่อย่างเงี้ยเนาะซึ่งมันดูไม่แปลกใหม่เท่าไหร่ สำหรับเรื่องด่านนี้ยอมรับว่า ยากสุโค่ยครับ แต่บอสปราบง่ายไปหน่อยนะ เออ ความเห็นส่วนตัวผม บอสปราบง่ายไปหน่อยนะฮะ ยกเว้นไวรัสแมนนะฮะ ที่ยอมรับว่ายากจริงๆ นอกนั้นปราบปราบง่ายขี้หมูขี้หมามากเลย นะ ขนาดว่าไม่ได้ใช้อาวุธ อาวุธแพ้ทางเลยยังชนะได้ง่ายๆเลยอะนะ อ่า ก็โอเคครับ Inspired by Capcom นะฮะ ก็ ขอบคุณคนทำเกม นี้ด้วยแล้วกันนะครับเนี่ยก็สนุกอีกเกมหนึ่งเลยทีเดียว และก็ ต้องขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับ แฟนเพจ Rockman Rockpage นะครับ ที่ ได้ แชร์เกมนี้นะฮะ มาให้เราได้ลองเล่นกันนะครับ ซึ่งผมก็ อ่า อยากเห็นว่ามันเป็นยังไงไปดูคลิป YouTube ก็ไม่มีใคร cast นะครับ ผมก็เลยถือโอกาส cast Blind Run ซะเลยนะฮะ โอเค ก็หวังว่าคงจะเป็นที่ประทับใจของคุณผู้ชมนะครับ ผมเชื่อว่ามาถึงเท่านี้อาจจะมีหลายคนที่ ปิดไปแล้วก็ได้นะฮะ หรือใครที่ยังไม่ปิดยัง รอชมตอนจบเหมือนกับผมก็ โอ้ขอบพระคุณอย่างสุดซึ้งครับ แต่เท่าที่ผมดูแล้วผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะฮะ มันน่าจะค้างอยู่อย่างนี้จนกว่าจะ มีการปิดหรือทำอะไรสักอย่าง นะ อ่ะ อันนี้ผมลองกด enter กด start อะไรแล้วนะฮะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็คิดว่า มันน่าจะ ไม่มีอะไรแล้ว อืม งั้นลาตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็ คราวหน้าจะ แคสเกมหรือลงคลิปอะไรอีกก็เดี๋ยวจะ ลงคลิปไว้อัปโหลดคลิปไว้มา ฝากอีกแล้วกันนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆจริงๆนะครับที่ติดตามชมก็ลาเลยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ